แต่เวลา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาออกรับบิณฑบาตนะครับ จากญาติโยมในวันปวารณาออกพรรษานะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับนี่ เด้อ มุมนี้จะย้อนแสงนะครับนี่ คุณหมอนะครับนี่ อัญชลีนะครับ ดูแลพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เวลาป่วยไข้ต่างๆ นะครับ เด้อ
เป็นบุญเป็นกุศลให้พระเดชพระคุณหลวงตาได้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง โดยสิรับบริจาคเลือดตั้งแต่ 2 โมงครึ่งถึงเวลาเที่ยง เลยเวลาหั้นก็บ่รับเด้อ ฉะนั้นผู้ใดปรารถนาสิบริจาคเลือดก็มาให้ทันเวลาตั้งแต่ 2 โมงครึ่งฮอดเวลาเที่ยง ที่เต็นท์ข้างๆ บริเวณหน้าอุโบสถการเปรียญฝั่งซ้ายมือ เต็นท์ผูกผ้าสีแดงขาว หลังจากนั้นเวลา 9 นาฬิกาตรงก็คือเวลา 3 โมงเช้า พิธีฉลองมหาเปรียญมอบทุนการศึกษา คณะสงฆ์ญาติโยมทุกฝ่ายพร้อมกันที่อุโบสถการเปรียญ เจริญชัยมงคลคาถา 10 รูป อ่านประกาศนียบัตรมหาเปรียญ เจริญ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา จบแล้วพิธีกรอ่านรายนามผู้เข้ารับทุนบาลี แผนกบาลี 11 รูปคน แผนกธรรม 23 รูป นักเรียน 72 คน ผู้พิการ 5 คน รวมเป็น 115 รูปคน พระคุณหลวงตาจะได้ถวายทุนแก่มหาเปรียญนักธรรมผู้สอบ และมอบทุนการศึกษาแก่ลูกหลานนักเรียน จากนั้นเวลา 10 โมง 19 นาที 4 โมง 19 นาที พิธีถวายผ้าพระกฐิน เริ่มที่เวลา 10 นาฬิกา 19 นาที จะได้เริ่มถวายผ้าพระกฐินในภายในอุโบสถการเปรียญวัดบ้านเก่าบ่อ ประธานในพิธี 10 นาฬิกา 19 นาที ประธานในพิธีเดินทางถึงวัดบ้านเก่าบ่อ เข้าสู่ภายในอุโบสถการเปรียญ ประธานในพิธีถวายความเคารพเปิดกรวยดอกไม้ หน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาทรกิติคุณ ขออภัยนะ ในพิธีส่วนนี้ก็ยังบ่ชัดเจนปานใด แต่ว่าก็เริ่มตั้งแต่ 4 โมง 19 นาที เป็นพิธีถวายผ้าพระกฐิน ญาติโยมและคณะสงฆ์พร้อมกันที่อุโบสถการเปรียญเด้อ ผู้ใดใส่บาตรตักบาตรเรียบร้อยแล้วก็เจริญพรที่กัปปิยภูมิโรงครัวเด้อ ผู้ใดบ่ฟ้าวกลับก็เจริญพรอยู่ถวายสังฆทาน รักษาศีล แล้วก็ฟังธรรมนำกันก่อน แล้วกินข้าว กินอิ่มจั่งค่อยเมือเนาะ เจริญพร ผู้ใดยัง ผู้ใดยังอยากกาแฟอยู่ก็เจริญพรเด้อ โรงทานก็ยังเหลืออยู่ ยังมีอยู่เนาะ เจริญพรไปรับน้ำกาแฟ
สายขาดนะครับนี่ สายบิณฑบาตขาดนะครับ
โรงทาน
ต้นสายอยู่นี้ แต่ปลายสายอยู่นู้นนะครับ วิหารนู้นนะครับเนี่ย
ญาติโยม
เด้อ บิณฑบาตวันปวารณาออกพรรษานะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับนี่ สายยาวไปนู่นเลยนะครับนี่
ญาติโยมผู้
นะครับ มือกล้องฝีมือเอกนะครับ
จากโรงทาน ขออภัย บ่มีรายชื่อ ก็ขออนุโมทนา
สาธุ สาธุ
โรงทานกาแฟสด น้ำปานะ โดยคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อ มีอาจารย์มหาวีระ วีระจาโน เปรียญธรรมเก้าประโยค พร้อมลูกศิษย์ลูกหา และคณะญาติธรรมทุกๆ ฝ่าย เฮ็ดน้ำปานะ เฮ็ดน้ำ
ยังเหลือญาติโยมเยอะอยู่นะครับ บิณฑบาตนะครับ ออกหน้านี่นะครับ บาตรปัจจัยนะครับ
ของหวานหรือกาแฟขมๆ ก็เจริญพร อยู่โรงทานอยู่ที่ข้างอุโบสถการเปรียญ ทางหน้าอุโบสถการเปรียญอยู่ฝั่งซ้าย มีโรงทานน้ำปานะของคณะสงฆ์อยู่
โอ้ ยังยาวอยู่นะครับ แถวยังยาวอยู่นะครับเนี่ย นะครับ ผู้สูงวัยวัดบ้านเก่าบ่อจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ รวมอายุกันแล้วก็คงจะประมาณ 2,000 ปีนะครับ <laughs> บุญดีนะครับ จึงได้อายุยืนนะครับ เด้อ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ขอให้อายุยืนยาว 120 ปี 120 ปี หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเด้อ <laughs> นะครับ คัดแต่ผู้สูงวัยนะครับ มานั่งตรงนี้นะครับนี่ <laughs> นะครับ เจ้าของคลิปเรียว 100 ล้านนะครับ มาถ่ายภาพอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โอ้ย <laughs> โอ้ ยังสายยาวอยู่นะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ วันปวารณาออกพรรษานะครับ เลยนำพาลูกศิษย์ลูกหาวัดบ้านเก่าบ่อ กับวัดบ่อชะเนงนะครับ มาบิณฑบาตรวมกันที่วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับ เป็นประจำ ประจำนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วางแบบแผนแนวทางไว้นะครับ ผู้ใดแตงโม ผู้ใดส้มโอแล้วเนี่ย <laughs> นะครับ นี่ข้างๆ วัดนี่นะครับนี่ ยัง
ระวังหลังนะหลวงพี่หา ระวังหลัง
ไม่ยัง มีคนท้วงบอกว่าให้ระวังหลังนะครับ ตั้งหน้าไม่ต้องระวังนะครับ ญาติโยมบ้านโพนแพงนี้นะครับ ลูกหลานพระอาจารย์พระครูพิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ
ผู้ใดทำบุญหยังกะเจริญพร
โอ้ คือสายยาวแท้นี่
จักหน่อยเด้อ
ยังเหลือยาวอยู่นะครับ นี่สายยาวนะครับ บุญหลายสายยาวจริงๆ วันนี้นะครับนี่
สิได้แยกรายการทำบุญต่างๆ บางเทื่อเอามา
นะครับนี่
บางเทื่อก็สับสน
ญาติโยมมาอยู่หลังโบสถ์นี่นะครับนี่ เพราะว่าสถานที่อยู่ต่างๆ เต็มเลยนะครับ นี่ถือว่าญาติโยมมากที่สุดนะครับ บิณฑบาตในวันปวารณาออกพรรษานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ วัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับนี่ เด้อนะครับ เอา โยมหมูหวานตัวนี้ หมูหวานไทยประกัน <laughs> ใส่บาตรบ่ ใส่โลด ใส่เลย ใส่เลย เอาใส่ในบาตรนั่นแหล้ว
อยากขออนุโมทนาพ่อสงวน แม่เหรียญทอง จันทร์สิงห์ นายวิเชียร จันทร์สิงห์ พร้อมครอบครัวทำบุญ
มาแต่บ้านใดล่ะหนูน้อยนี่
400
บ้านหนองขอน เสียงแจ๋วเลยนะครับ บ้านหนองขอนนะครับนี่
แม่บ่อสุข พ่อใหญ่
อันนี้วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ <laughs> วัดบ้านเก่าบ่อส่งเข้าประกวดนะครับ สุดสายแล้วนะครับนี่ สุดสายและสายสุดนะครับ มือกล้องช่างฝีมือเอกนะครับ วันนี้นะครับ บังคับเอานะครับ
แม่อุดมศักดิ์ จักสุนินทร์ แม่อุดมศักดิ์ จักสุนินทร์ ทำบุญทุกอย่างภายในวัด 100 บาท แม่ไพจิตร เวียงนนท์ ทำบุญทุกอย่างภายในวัด
พระอาจารย์สมุทรไทย วิสารโทนะครับ อาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์มหาวงเดือน กตปุญโญนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ่อชะเนงนะครับนี่ เด้อนะครับ พระอาจารย์มหาวิเชียร วรคุโณนะครับ ผู้นำบาลีมาเผยแผ่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่เปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัต วิรัตโนนะครับ นี่เปรียญธรรม 9 ประโยครูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่วันนี้จะได้ให้ธรรมะนะครับ เมตตาให้ธรรมะนะครับ หลวงพ่อพระมหาวินัยนะครับ ดูแลงานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ พระอาจารย์ชาตรี ชนาสโพ แผนกเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงไม่ดังก็โทษท่านเลยนะครับ <laughs> โอ้ย ผมลืมชื่ออาจารย์ครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ครูบาอาจารย์จากวัดบ่อชะเนงนะครับ เมตตามารับบิณฑบาตนะครับนี่ เด้อ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะครับนี่ นะครับ คนอยู่ท้ายนี่จะได้เปรียบนะครับ
พ่อประมวล พลเจริญเนาะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หลวงปู่แอดนะครับ ไม่สบายนะครับนี่ ทำงานเก่งนะครับ แต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ เด้อ นี่เป็นครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อแล้วนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์จักริดนะครับนี่ ลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ อุปัฏฐากนะครับ พระปิยสนนะครับ ทีมงานของกระผมอนุภาพเองนะครับนี่ หลวงพ่อพัดนะครับ อุปัฏฐากแต่มาบิณฑบาตนะครับ อาจารย์ถกลเกียรตินะครับนี่ พระอาจารย์วิเศษนะครับ ทีมงานคณะช่างวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระอาจารย์สมควร ยันตสีโลนะครับ นักเทศน์จากหนองบัวลำภูนะครับ ส่งเข้าประกวดนะครับ พระอาจารย์อานนท์นะครับนี่ อู้ นะครับ เพิ่งจะเห็นบิณฑบาต ขอแคปภาพไว้ก็แล้วกันนะครับ พระอาจารย์สุริยา สุริโยนะครับ นานๆ ครั้งจะมีภาพบิณฑบาตนะครับ หลวงพ่อวิวัฒน์ วัฒโนนะครับ ฝ่ายดูแลความสะอาดพื้นนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ส่วนมากก็เป็นผู้คุ้นเคยกันนะครับ พระอาจารย์อธิเทพนะครับนี่ หลวงพ่อพรนะครับนี่ วัดลาโพนะครับ โอ้ ยังเหลือไกลอยู่นะครับนี่ เด้อ บุญพิเศษนะครับ บิณฑบาตวันตักบาตรเทโวโลหณะนะครับ นะครับ อาจารย์ยุทธนานะครับ นึกว่าเณรน้อยนะครับเนี่ย นะครับ ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับ สามเณรจากวัดบ่อชะเนงนะครับ มาบิณฑบาตร่วมกับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่บุญพิเศษนะครับ จากนั้นก็จะเป็นแม่ขาวแม่ชีนะครับ ใกล้จะท้ายๆ แล้วเด้อนะครับนี่ ถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับ วันนี้นะครับนี่
นายจันดี แม่ประโยชน์ จารุวรรณ พร้อมครอบครัว
นะครับ สายขาดนะครับ มาท้ายๆ นี่สายจะขาดนะครับ
อุทิศให้หลวงปู่อ่อน จันทวังโส แม่จัก แม่นาง
สามเณรจากวัดบ่อชะเนงนะครับ
สมพงษ์พัฒน์
มาร่วมบิณฑบาตที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
แม่สม ขุนผล พ่อสำริดองค์
นี่แหละ นี่สามเณรนี่ สามเณรวัดบ้านเก่าบ่อรูปเดียวนะครับนี่ สามเณรองค์เดียวของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ นะครับ หน้าตาดีเป็นพิเศษนะครับ เก็บ 200 เด้อค่าย่องเด้อ สามเณรบ่อชะเนงนี่ค่อนข้างจะอ้วนท้วนนะครับ แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับเนี่ย แม่ชีหนุ่มนะครับ
ถวายปัจจัยในงานกฐิน
แม่ชีบัวนะครับนี่
จำนวน 250
เด้อนะครับ ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับนี่
สาธุ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ แม่ชีละเอียดศรีโมนะครับ
100 บาท
อาจารย์บ่ได้เอาบาตรมาบ่นี่
บ่ เอาแต่กล้องมา เด้อนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เป็นเท่านี้ก่อนเด้อ ใครมาใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อ นะครับ พระเอกหนุ่มนะครับ จากบ้านโพนแพงนะครับนี่ หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ดังคักละเจ้ามื้อนี้